ครับอยู่กับผมแจ่มแกตติ้งนะครับ
เฮ้ยอย่าเอาออกมา
วันนี้ครับมาดูครับเนี่ยโอ้เต็มเลยวันนี้คนมาเต็มลำครับ สี่สาว
มันไม่ติด
ติด
มันยังไม่มีคนเดี๋ยว
เอาดีๆ เอาสาเก็ตสตาร์ท
อ่ะ
ดึงว่าวน้ำ
อ่ะ
เอาดีๆเด้อ
มันอันนี้หลุดนะ
โอ้ ก็เนี่ยดันเข้าอีกนั่นแหละเอาเข้าให้สุดเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ให้มันเข้าให้สุดเลย หน้านะเงยหน้าขึ้นนะระวังนะ
นี่มาจ้านี่ มาจ้ามานี่มาจ้ามานี่มันจังนั่นแหละ
อีกหมุนอีก
หมุนให้แห้งแห้งเฮ้ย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 
อีก อีก
เฮ้ย
เหมือนแห้งจอย
ปอลองปอมันไม่
พี่แบมไปพี่แบมไป
อันนี้ใส่ให้อันนี้ใส่ให้
พี่แบมลง มา
เอาไม่ติดไม่ได้ไปเด้ไม่ติดไม่ได้ไปนะเราสามสี่คนน่ะเอามา
เป็นกำลังใจให้ แข่งกันเหรอ
ช่วยกัน พี่สตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวรอบนั้นน่ะ
น้องแมม
ไม่อันนั้นไม่เกี่ยว
เอาดีนะ
เอาดิก็มาดิครับ
ไป
เอาแล้ว
ก็
ไป
เอาแล้ว
มาดิ
ไป
เอาแล้ว
ก็มาดิ
ไป
เทียบ
มันคนดึงอันนี้ให้
เนี่ย ถ้าปล่อยแล้วก็ดึง ถ้าปล่อยแล้วก็กระตุกกันอย่างนึงนี่เรียบร้อย
โอ้เหงื่อแตกแล้ว
อ่ะ
เอา
มาแม่ บอมา
อ่ะพี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลย
โอ๊ยพี่กระติดเท่านั้นจ้ะ
อ่ะเอาคนติดอันนี้ละ
อ่ะ
เอาทีละคนเอาต่อแถวเอา
ตลกเลยอะตอนนี้ ทำไมหมุนหมุนเลยไหม
เฮ้ยเอาเฮ้ยมันคือเป็นอย่างที่ อ่ะ
ใจเป็นสาระมันหลวม
ทำไงทำไงครับ
หมุน
ทำไงครับเอา
หมุนหมุนไปทางซ้ายเอา
มาดูนะครับว่าสาวๆจะได้
โอ้ไม่มีแรง
ขับรถไหมวันนี้
ไฟว่ามีแรงอะพอยังไม่ได้เขาโอ้ไฟไม่มี
ต้องกด
เอาสอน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 
แรง เอาเอ้ย
อุ้ย
ไอ้ที่เออ
ตัวนี้โหดดิ
เอาดีๆ
เฮ้ยมันคาเกียร์นี่วะ
เอาหมุนหมุน
ไม่ค้าดอก
หมุน ใจเย็นเด้อเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันหลุดเอาอย่า
ระวัง
พยายามจับเข่าก่อนพอมันดึงตึงมือแล้วเราค่อยดึงออก เอา
หัวเข่าแตก
สิได้ไปบ่น้อวันนี้น้อ
อ่ะ
หน้าระวังหน้าเงยหน้าขึ้นหน่อย
เออเอ้ย
ดึงออก
มันไม่ติด น่ะมันสิติดเราน่ะเอาแม่เอาปอเอาก่อน
เอาพี่แคทเนาะ
โอปอครับน้องโอปอ
เอาปองานนี่บ่พลาด
ติดไหมนะตอนนี้
งานนี้ไม่พลาดครับ
น้องปอต้องติดนะ
นี่แล้วเขารู้ที่ดึงด้วย
กันเห็นทำไง
เอา
ฮะไม่ดึงดิ
เอาดึงไว้วะดึง นั่นแหละจับไว้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
อ่ะ
ติดอันนี้ติดแน่นอน
ไปดูน้องปอ
ไม่ติด
บ้านยายแยม
อีก
ไม่ยังส่งเข้าประกวด
แย้มแย้มสู้ๆกับแย้ม
ยายแยมสู้ๆ
แค่ใครมาบ่ได้ไปดอก
ตายไปแล้วพี่แคท
เจ้าสตาร์ทไหม บ่ไหว
ไม่มีแรงไม่ได้ยินข้าว
มา
คนเลยไม่ได้กินเขาเลย
ครับ ก็
ก็ลอง
เนี่ยเราเหลืออีกคนสุดท้ายครับว่าจะไปได้ไหมเนี่ย
เจอน้องแค
ไปได้แน่นอน
ถ้าสี่คนสตาร์ทไม่ติดก็เอารถกลับบ้านคืน
ทนะครับ
โอ้ไอ้นี่แรงดีตัวนี้เฮ้ย
ว้าวว้าวอ่ะว้าว
ว้าวอ่ะ
ฟ้าต้อง
เมื่อกี้ไม่กระตุกวาวลง
เอา
อ้าว
ก็มันบ่ลงแม้มันติดอ่ะ
เอามืออ่ะมือกระตุกลงด้วยเข้าใจไหม
ยืนมือยังนานนะ
เอาใจเข้ามาทำความสะอาดนะ
จะไม่อยาก
ครับก็หลังจากที่สตาร์ทมานานก็ติดแล้ว
ใส่เกียร์จังได
เอาไหมขับยังไงยาอ้ามยาใส่เกียร์ตรงนี้เหรอ
เนี่ย อย่าเพิ่งเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้
เดี๋ยวเอาไปเกียร์สองเหรอ
เอาไปเกียร์หนึ่ง
ในที่สุดเขาก็ขับไปได้ครับ
ทำไมมันช้าจังเลย
ก็เร่งมาเร่งมาถ้าอยากเร็วก็เร่ง
ไม่เอาถ้าอยากเล่นก็เล่นเกียร์สองสิ
ครับหลังจากที่ตามหามานานครับเนี่ยเห็นแล้วครับไถนาทีนี้
ดึงวาว
ไถเด้อพี่น้องเลยไถ
คือแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วไถแล้วทีนี้ ได้ไถสักที
โอเคครับอยู่
นี่ครับไถวันนี้ไถต่อไถต่อ
ฮะ
อันนี้เจ้าของรถนะครับเนี่ยเจ้าของรถเนี่ย อ่ะดีๆเด้อ
มันเดินเหยียบได้ใช่ไหม
ได้ เออสวย แจ๋วครับ ของแท้ของแท้เอาใครขับก่อน อุ้ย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 
อ้ามผ่านประสบการณ์มา
ขอบคุณค่ะ
เอาดีๆ มันต้องปีมันต้องปีมันมาถามบอกเขาเนี่ยกำเลี้ยวมือเดี๋ยวมือแตกเนี่ย
เดี๋ยวมา เดี๋ยว
นะครับกำลังสอนกันอยู่นะครับเนี่ย
อย่ากำเยอะอย่ากำเยอะ เออนั่นแหละไปยก
เออยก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 
ยกไม่ต้องกำปล่อย
เออ
นั่นแหละไปเลย
เอาไม้ดับปล่อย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 นี่แหละ
ยกขึ้นไปยกขึ้น
ใครกันปล่อยปล่อยอันนี้ก่อน เกี่ยวบางก่อนเหรอ ตั้งไหมตั้งไหมมาตั้งไหมให้เขาเนี่ย
อันนี้นาจะเองมันบอก
หน้าเขาเอง
อ๋อ ตั้งไม่กัน ว่าไงเลยบอก
แล้วนั่นแหละ
ไปตามรอยไถเนี่ยต้องตามเลี้ยวอ่ะ
บ่เป็นอย่างเดียว ถ่ายเลยถ่ายเลย
อันนี้หูอยู่ หูอันนี้มันหู
เออ
ดำไว้หน่อย
อันนี้ได้ครับเนี่ยสาวแคทสาวแคทขับได้ครับ ยกแน่ยกแน่เด้อ
ต้องกำเนาะปล่อยเลย
มยกบ่มันสิ
แรงไป
เออ นี่เบิ้งไว้เด้อครับเบิ้งไว้ โอ้ได้ครับเนี่ยโอเคครับหลังจากที่ตามหามานานครับ ได้ครับสักทีครับวันนี้ สาวแก๊สครับ คูโบต้ามีครับแต่เราไม่เอามาไถ เราใช้เดินตามเอาครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ET นะครับ11แรง ตัวนี้1สูบครับสูบเดียว อันนี้เด้อผู้สาวอยากขึ้นกันหน้าเด้อ เออได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ ได้ป่ะสาวแก๊สได้อ่ะ เอ้าผู้สาวเป็นใครบ้างล่ะ โอเคสวยสวย โอเคครับได้เลยสวยสวยมาก คนก็สวยครับไถนาก็สวย <laughs> โอ้ได้เลยครับเนี่ยโอเคเลยเนี่ยโอ้โห ไถได้สวยมากนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ มากัน4คนนะครับผู้สาว
ไม่ต้องห่วงสวยหรอกแบบเนี้ย
โน่นอีก 3อีกโน่น ไม่ห่วงสวยอ่ะขับอย่างเดียว โอ้ของแท้ครับของแท้ สาวแคทฟงซิ่ง ยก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  ยกแน่ โอ้ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ต้องเอารถไถมาดึงไว้นี่ ฮะ
มันตีละแม่
มันมาติดยกมันก็ไปได้แล้ว เอาเสียจากกันเลยเสีย
ของแต่แฮน
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอาต่อดิ
กระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย
เอาต่อไหม
ของแต่แฮนเนี่ยเราไม่ต้องทำเลยแต่เอาหน่อย
โอ้ พ่อขับได้ครับเนี่ยก็ไถก็โอ้โห อะไรเลยพี่น้อง โอ้อะไรเลยพี่น้องดู อะไรดอกนี่ อะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ